หนองลุมพุกหมู่สิบสามนะคะผู้จัดการทีมค่ะนายเคนพรหมชาตินะคะนายคิ้วคงประเสริฐนางอรุณทองเกี้ยงนะคะสำหรับผู้ฝึกสอนนะคะนางวริวรรณจันทรเสนาค่ะ กำลังเดินมานะคะทีมนี้รู้สึกว่าจะมีดนตรีประจำประจำทีมนะคะ
อ๋อเป็นดนตรีสด
แต่ไม่ได้เปิดเครื่องเสียงนะคะเชิญทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านข้างที่เป็นกองเชียร์เนี่ยนั่งให้กำลังใจอยู่ลุกขึ้นมาสนุกสนานกันได้นะคะ
หมู่ที่ยังไม่ทำการแสดงครับทำการแข่งขันครับก็รอนะครับสักครู่เดี๋ยวถึงคิวครับ
รอนะคะทุกท่านจะได้เต้นในวันนี้นะคะภายในวันนี้แน่นอนค่ะ
ที่แสดงผ่านแล้วก็พักผ่อนรอนะครับรอพิธีปิดนะรอรางวัลด้วยกันนะ
ทุกท่านจะได้เต้นและออกกำลังกายภายในวันนี้แน่นอนค่ะคงไม่ถึงพรุ่งนี้นะคะวันนี้แน่นอนค่ะ
ขยับตรงกลางเวทีนะครับเวทีตรงกลางเป็นหลักนะ
จัดแถวให้อยู่ตรงกลางนะคะ
กรรมการจะได้มองเห็นนะ
ค่ะกรรมการจะได้มองเห็นและให้คะแนนทุกท่านได้อย่าง เต็มที่นะคะ แถวค่ะซ้ายขวาค่ะดูกันด้วยนะคะเอิญเอากันเด้อค่ะคุณแม่ค่ะเอิญเอากันค่ะ ยับซ้ายยับขวาเด้อคุณพ่อเด้อเอิญเอากันค่ะ
หนองลุมพุกหมู่สิบสามทั้งหมดจัดแถว
จัดแถวเลยค่ะจัดแถวเลยนะคะให้ดูออกมาสวยงามนะคะถ่ายรูปแล้วจะได้สวยนะคะจัดแถวเลยค่ะ ผู้ใดเคยซ้อมตอนยุดใดไงเพิ่นอยูจุดนั่นเด้อจะไปสลับเราเด้อมูสิเห็นว่าได้
ขออนุญาตเช็คกำลังพลครับที่บอกอันนี้นะผู้ชายผู้ชายยกมือครับผู้ชาย
ผู้ชายยกมือค่ะ
โอ้เรียบมาลง
เอาคือหลาย
อาเสือผู้ใหญ่บ้านยกมือ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนคะ
มีผู้เดียวผู้ใหญ่บ้านยกหลายคน
ผู้ยกหลายคนแถวบ้านนี่
อายุอ่าผู้ช่วยผู้ช่วยยกมือ
อยู่นะคะ ผู้ช่วยค่ะ
หนึ่งสองอยู่อ่าเอามือลง
สอบต
อบต
ค่ะ
โอเคครับครบองค์ประกอบในการ
โอเคค่ะครบนะคะองค์ประกอบ
อ่าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้ในโอกาสนี้ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
หนองลุมพุกหมู่สิบสาม
สำหรับหนองลุมพุกหมู่สิบสามนะคะ ร่วมสนุกกันเลยนะคะสำหรับกองเชียร์ที่อยู่ด้านข้างเวทีนะคะ ได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นกับลูกได้ละเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกันนะคะ
สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่ทั้งหลายท่านผู้จ่าคนไทยผัวที่มากัน
ร่วมสนุกได้นะคะคณะกรรมการไม่ได้ตัดคะแนนท่านและใดๆเลยนะคะในการร่วมสนุกร่วมเชียร์นะคะ ทุกท่านสามารถร่วมสนุกได้นะคะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์การให้คะแนนนะคะสำหรับกองเชียร์นะคะเชียร์ได้เลยนะคะ ทุกท่านร่วมสนุกด้วยกันค่ะการแข่งขัน ไม่ได้เป็นอะไรนะผู้กอง
กองเชียร์ก็ทรา นะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับร่วมสนุกได้นะครับ ขนาดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังสนุกเลยครับวันนี้
ตอนนี้เรามีชาวต่างชาติด้วยนะคะท่านผู้กอง ผู้ชายคนนั้นเป็นชาวต่างชาติปากสีดา ใช่บวย
เฉย
เป็นเขย เขยบ้านเสื้อสีชมพูอะ ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าทีมนี้ก็จะมีแม่มารเหมือนกันค่ะ
ครับ
คุณหมอแก้วสำรวจแม่มารอีกแล้วนะคะ
แต่ละทีม แต่ละทีมก็จะมีประปราย
อสมทำงานไม่ค่อยได้เลยหมอแก้วบอก แม่มารตกสำรวจมากเลยนะคะ ต้องเจาะส้นเท้าต้องอะไรหลายอย่างนะคะฝากอสมด้วยนะคะ หมอก็มารนะคะหมอแก้วมากระซิบบอกหมอกะม่านมาสั่นมา สำหรับเสร็จจากบ้านหนองลุมพุกหมู่สิบสามหมู่บ้านขนาดเล็กก็จะเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ บ้านโนนสาหมู่สี่ค่ะ เตรียมแผ่นเตรียมเพลงให้เรียบร้อยนะคะ ลำสิผู้กองลำสิโอ้ยนอสิ ไม่ใช่กองไม่บอกให้บอกให้กอง
ให้ให้ลำครับ เข้าเรื่องมาล่ำเราพอไปได้ไปไหนเลย เมื่อมันก็จะอยู่
พูดเรื่องหมอลำไม่ได้แต่มือไปแล้วนะคะ อะไรอย่างนี้คืออะไร
ช่วงนี้เป็นยืดเส้นยืดสาย ก่อนที่จะออกกำลังกายครับ
เต็มที่เลยนะคะ คุณแม่ยิ้มหน่อยค่ะ ดูหน้าเหมือนถูกบังคับเลยเนาะ แต่ก็ยังยิ้มอยู่นะคะ ยิ้มอยู่ค่ะ ลูกปีได้กับบังคับตะแม่มาเต้นตามแบบนะคะ จมในใจได้คนว่า คงไม่ใช่นะคะ คุณแม่เป็นร่างกายสุขภาพแข็งแรงที่ดีนะคะ ยกที่สองกำลังเข้ามา ยกที่หนึ่งผ่านไป
ผ่านไปครับยกแรกครับพี่น้อง ยกแรกแรกมา
เออเออ เอาดูท่าค่ะดูท่าอย่าเบิ่งพิธีกรนะโหลคัก
มาเอาบุญกันพี่น้องเอ้ยบุญกุ้งข้างในก็เป็นมาเต้นเออ
ร่วมสนุกด้วยกันค่ะ นั่งอยู่ซื้อโต๊ะใหม่โต๊ะมืดก็ยังดีนะคะ ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมนะคะ
วันนี้วันนี้เสียงเสียงอยู่เลย เมื่อเราไปเลยเมื่อเราขยับ เออ เมื่อพอกันงานกาชาติพี่น้องได้เดินนะครับ ได้งานกาชาติ เอาบุญ ประจำปีครับ
ฝากท่านผู้กองตักห้านะคะจับฉลากเผื่อแอนห้าชิ้น
โอเคได้นะครับ มือนั้นเอาไว้เลยครับไม่ต้องปลากระป๋อง
ปลากระป๋องกับมาม่าใช่ไหมคะ
ดวงไม่ค่อยดี
ไปสไลด์
ได้ทำบุญครับได้ทำบุญกับกาชาติอุดร งานทุ่ง
ร่วมสนุกเลยนะคะทุกท่านนะคะ
เอายกย้ายใส่เอวหน่อยเลย
ยิ้มหน่อยเร็วหนองลำพุงแล้ว สู้ไม่สู้ น่าหลงทางนะคะก็กล้าเบาเลย
ปีหน้าจะเริ่มเปิดน้องแหนได้ขมวลไปไหนเด้อ
ค่ะท่านผู้กองก็จะมาร่วมงานกับเราทุกปีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้กองมากเลยนะคะถึงแม้จะย้ายไปอยู่หนองหานท่านก็เป็นห่วงพี่น้องชาวอำเภอประจักษ์นะคะเชิญทีไรก็ไม่เคยพลาดนะคะก็จะกลับมาร่วมงานของเราทุกปีนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
มาทุกปีครับพี่น้อง
เฮ้เฮ้ รู้สึกว่าท่านี้จะเป็นท่าฮอตฮิตนะคะ เต้นมาแล้วสิบสองทีมมีทุกทีมเลยค่ะท่าฮิตนะคะ เดี๋ยวหมอจะตามไปเต้นมั่งนะคะ แสดงว่ามันได้ผลจริงๆ
จิตไว้สักการลวงเก่าพาทิพาย อบายมุขเข้าสู่ในดวงใจตายถ้ามาอับอายเสียได้ลงทุกชีวิตหมดลง เจ้าอาบังหลายคนต้องจมอกงชีวิตไทยต้องต่อเติบโตต่อไป ต้องมาหลงอยู่กับความโง่งมงายเส้นทางสุดท้ายต้องมาต้องลาลาลาจากลา สาวให้ ลูกว่าใจเสีย อยู่ในเสีย แม่เอ๋ย กลัวไม่ได้ใจ จะมาแย่งน้องไปเฉย ลูกหน่อยเถิดตาแม่เอ๋ยอย่าเฉยเมยให้เสียเวลา แค่น้ำนม แม่ที่ผมได้ดื่ม ลูกยังไม่เป็น ได้เกียรติใจหนึ่งองศา ตั้งแต่กลางวัน เดี๋ยวนี้ก็สั่งออกมา มีแม่จ๋า คงได้ มาเป็นเพื่อน อ่าเราจะเป็นกำลังใจครับพี่น้องฟังได้
เสร็จบ้านหนองลุมพุกหมู่สิบสามแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ บ้านโนนสามหมู่สี่นะคะ
ครับสักครู่เป็นหมู่